Dynamax มาแล้วใน Pokemon Go ซึ่งสิ่งที่ต้องรู้จะมีอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างแรก Power Spot หรือเสาม่วง อย่างที่ สอง Max Particle หรือว่า เอ็ม พี อย่างที่ สาม คือการ raid Max Battle ครับสำหรับ Power Spot หรือว่าเสาม่วงนะครับ ซึ่งเราสามารถเจอเสาม่วงได้ตามแผนที่นะครับ เมื่อเราเข้าไปอยู่ใต้เสาม่วงเราจะสามารถเก็บ Max Particle ได้นะครับ ซึ่งแต่ละเสาจะมีวันหมดอายุนะครับ สามารถดูได้ตรงนี้ โดยเสาพวกนี้จะอยู่ไม่เป็นที่นะครับ เมื่อหมดเวลาก็จะหายไปนะครับ แล้วก็จะมีที่ใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้ามีเสาใกล้ๆเรา เราสามารถกดเข้าไปดูตรงนี้ได้ครับ เลื่อนมาที่แท็บที่ สาม Power Spot ครับ มันก็จะแสดงเสาที่อยู่ใกล้ๆเราขึ้นมาครับ ซึ่งเสาพวกนี้เป็นที่อยู่ของบอส Dynamax ด้วยนะครับ ถ้าจะตีบอสก็ต้องตีที่เสาพวกนี้ครับ อย่างที่ สอง คือ Max Particle หรือว่า เอ็ม พี นะครับ โดย เอ็ม พี สามารถหาได้จากการเข้าไปอยู่ใต้เสาม่วง แล้วก็กดรับ เอ็ม พี นะครับ โดยจะได้ ร้อย เอ็ม พี ต่อเสาม่วงต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเสาที่ไม่เคยกดรับมาก่อนจะได้ ร้อยยี่สิบ ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับคือการเดิน สอง กิโลครับ โดยเมื่อเดินครบจะมีสัญลักษณ์แบบนี้โผล่ขึ้นมาครับ ให้เรากดเข้าไปครับ แล้วก็กดรับ เอ็ม พี ครับ โดยเราจะได้รับ เอ็ม พี สามร้อย เอ็ม พี ต่อการเดิน สอง กิโลนะครับ แล้วก็เก็บ เอ็ม พี ได้ พัน ครับ ถ้าถึงพันแล้วต้องใช้ก่อนถึงจะรับเพิ่มได้ครับ โดยเราจะสามารถได้รับ เอ็ม พี แปดร้อย ต่อวันเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะได้รับจากวิธีไหนก็ตาม ทีนี้ เอ็ม พี ใช้ทำอะไรนะครับ อย่างแรกก็คือตอนที่เราจะเข้าไปตีบอส Dynamax นะครับ เราต้องใช้ เอ็ม พี เป็นค่าเข้านะครับ ซึ่งเราจะเสีย เอ็ม พี ต่อเมื่อเราชนะบอส Dynamax นะครับ ถ้าแพ้จะไม่เสีย เอ็ม พี นะครับ อย่างที่ สอง คือเอาไว้อัพท่าโปเกมอน Dynamax ครับ เพราะโปเกมอนที่จะเอาเข้าไปตีบอส Dynamax ได้ต้องเป็นโปเกมอนที่ Dynamax ด้วยกันเท่านั้นนะครับ โดยเราสามารถอัพได้ สาม ท่าครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีครับ ซึ่งท่านี้จะยึดจากท่าเร็วของโปเกมอนตัวนั้นๆนะครับ โดยท่าท่าแรกของโปเกมอนตัวนั้นเป็นท่าต่อสู้ ท่าโจมตี Dynamax จะเป็นท่าต่อสู้ครับ หรือว่า Max Knuckle แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นท่าโจมตีธาตุอื่นนะครับ ท่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปครับ ท่าที่ สอง เอาไว้ลดความเสียหายที่ได้รับครับตอนต่อสู้ ท่าสุดท้ายเป็นท่าฮิลหมู่ครับที่ใช้ตอนต่อสู้เหมือนกัน ซึ่งทุกท่าสามารถเพิ่มเลเวลได้โดยใช้ เอ็ม พี แล้วก็ candy ของโปเกมอนครับ โดยเลเวลจะตันอยู่ที่ สาม ครับ อย่างสุดท้ายคือ Max Battle ครับ ซึ่งเมื่อเราเจอบอสนะครับ เรากดไปที่เสาที่เราอยากตี เข้ามาใช้ เอ็ม พี ในการเข้าตีบอสนะครับ ในห้องล็อบบี้จะมีได้สูงสุด สี่ คนครับ ซึ่งโปเกมอนที่เอาเข้ามาได้จะเป็นโปเกมอน Dynamax เท่านั้น สาม ตัว เมื่อเราเข้ามาสู้ให้กดที่หน้าจอรัวๆนะครับ มันจะมีการเติมแถบ Dynamax ข้างบนอยู่ พอแถบเต็มเราจะสามารถแปลงร่าง Dynamax โปเกมอนเราได้ครับ หลังจากนั้นก็จะมีท่า สาม ท่าที่พูดไปถึงก่อนหน้านี้ให้เราเลือกใช้นะครับ โดยเมื่อเราเอาชนะได้แล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าจอฝากโปเกมอนไว้ที่เสานี้ไว้ช่วยเทรนเนอร์คนอื่นตีบอสได้ครับ พอมาถึงหน้าของรางวัลเราสามารถใช้เหรียญซื้อบอลในการจับเพิ่มได้ครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการจับโปเกมอนธรรมดาแล้วครับ ซึ่งคลิปนี้ทำก่อนที่บอส Dynamax จะออกมาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลหรือว่าหน้าตาเกมไม่เหมือนกับของจริงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ